3 สิ่งนะครับที่คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือต้องรีบทำช่วงต้นปีนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาทำให้มีเทวดาคุ้มครองรักษา ปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยเงินทอง บังเกิดสิริมงคลแล้วก็ความโชคดีนะครับ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ดี ดวงแข็ง แต่ให้รีบทำ3สิ่งนี้ในช่วงต้นปีนะครับ สิ่งแรกครับคือหมั่นคิดแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นนะครับ อย่าไปคิดอะไรที่มันไม่ดี อะไรที่เราไม่พึงปรารถนาเนี่ยเราอย่าไปคิดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ายิ่งคิดเนี่ยยิ่งดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเชื่อเรื่อง กฎแรงดึงดูดบ้างนะครับ การที่เราคิดในสิ่งไม่ดีเนี่ยมันเป็นการดึงสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาเข้ามา บางทีเนี่ยเราอาจจะ ไม่รู้ตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าคิดอะไรที่มันไม่ดีนะครับ อะไรที่ไม่ดีเนี่ย ถ้าเราเผลอไปคิด เราไม่ได้ตั้งใจคิด ก็ ให้เราแค่รู้ตัวเฉยๆนะครับ เราอย่าไปคล้อยตามมัน เราอย่าไป โต้แย้งมันมากนะครับ เขาเรียกว่าการไม่ส่งจิตออกนอกนะครับ พยายาม คิดแต่สิ่งที่ดีเอาไว้นะครับ พยายามมองโลกในแง่ดีเอาไว้นะครับ จะทำให้ตัวท่านเนี่ยสมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนา บางสิ่งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าถ้าท่านมุ่งมั่น ถ้าท่านตั้งใจ คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอน ขอให้ท่านมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเอาไว้ก็พอนะครับ ข้อที่2นะครับ หมั่นพูดแต่สิ่งดีๆนะครับ ช่วงปีใหม่เนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ย พยายามพูดแต่สิ่งที่ดีนะครับ พยายาม อย่าเพิ่งด่าใคร พยายามใจเย็นๆเอาไว้นะครับ พยายาม เก็บคำนะครับ ใช้ว่าเก็บคำเนาะ ใครที่ไม่ดีกับเราเนี่ยพยายามหลีกหนีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เพราะว่า เราควบคุมปากเขาไม่ได้ เราควบคุมนิสัยพฤติกรรมเขาไม่ได้ แต่เราควบคุมจิตใจเราได้ เราควบคุมปากเราได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากเจอคนนิสัยไม่ดีให้คุณนะครับ ถอยห่างออกมานะสำคัญมากๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ถอยห่างออกมาเนี่ย เราเนี่ยแหละที่จะเหนื่อย เราเนี่ยแหละที่จะทุกข์ เราเนี่ยแหละที่จะ ลำบากนะครับขอแค่เราควบคุม ปากเรานิสัยใจคอเราจิตใจของเราได้เป็นพอ นะครับพยายามอย่าพูดไม่ดียิ่งวันปีใหม่เนี่ย เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับพูดแต่สิ่งที่ดีนะรวมไปถึงพิมพ์แต่สิ่งที่ดีเท่านั้นนะครับอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราอย่าไปพูดเราอย่าไปทำเราอย่าไปสร้างมันนะครับเพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมนะครับ แล้วช่วงต้นปีเนี่ยยิ่งทำเนี่ยมันส่งผลแรงนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงต้นปีให้พยายามพูดแต่สิ่งดีๆเอาไว้นะครับพยายาม เก็บคำพูดนะครับอะไรไม่ดีเนี่ยปล่อยไปก่อน นะ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องคำพูดเนี่ยขอให้เราเนี่ย พูดดีอวยพรคนอื่นอย่าไปสาปแช่งใครนะครับเพราะว่าการที่เราสาปแช่งคนอื่นเนี่ย มันทำให้ตัวเราเนี่ย ได้รับผลร้ายกลับมาค่อนข้างเร็วได้รับผลร้ายกลับมาค่อนข้างไวได้รับผลร้ายเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ย พูดให้ดีนะครับพิมพ์ให้ดีอย่าแช่งคนอื่นอย่าว่าร้ายใคร นะครับ ข้อที่3นะครับ หมั่นฝึกสมาธิสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบเสมอนะครับช่วงต้นปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการฝึกจิตใจ ฝึกสมาธิ ฝึกดูลมหายใจ ฝึกจิตใจของตัวเองนะครับ เรียกได้ว่า ยิ่งเราดูจิตของเราเนี่ย สิ่งดีๆเนี่ยจะค่อยๆเกิดขึ้นนะครับ จิตของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมขอใช้คำว่า มีพลังมหาศาลนะครับแต่คน อาจจะไม่รู้กันนะ บางทีเนี่ย ทำงานเหมือนกันเลยคนสองคนทำงานตำแหน่งเดียวกัน ตั้งใจขยันมุ่งมั่นแล้วก็เอาจริงเหมือนกัน ทำไมคนหนึ่งประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งถึงไม่ประสบความสำเร็จผมมองว่ายุคนี้วิธีการอ่ะมันเป็นเรื่องที่สอนกันได้นะครับวิธีการในเรื่องต่างๆของมนุษย์เนี่ย มันสอนกันได้นะเชื่อเหอะวิธีการอ่ะ ทุกคนสอนกันได้ทั้งนั้นนะครับ แต่จิตใจจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นเรื่องภายในไงบางคนขยันมากมุ่งมั่นมาก ตั้งใจมากแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ในขณะที่อีกคนนะครับ ก็ขยันมุ่งมั่นตั้งใจแต่ประสบความสำเร็จ เพราะจิตวิญญาณของแต่ละบุคคลนะครับมัน มีพลังนะดังนั้นเนี่ยคุณจงมุ่งมั่น ทางจิตวิญญาณของคุณให้ดีนะครับเพราะว่าจิตวิญญาณเนี่ยจะเป็นตัว ชี้ขาดว่าใครจะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จ นะวิธีการน่ะเชื่อเหอะว่ายุคนี้หลายคนก็ ทำนะฮะทำออนไลน์ทำงานเสริมหารายได้เสริม พยายามทำให้ตัวเองดูดีดูน่าเชื่อถือนะตั้งใจกับการทำงาน เพียงแต่ว่าทำไมความสำเร็จมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องวิธีการนะ มันเป็นเรื่องของจิตใจ จิตวิญญาณ ดังนั้นเนี่ยจงฝึกจิตใจของเราให้สูง ฝึกจิตใจของเราให้แน่วแน่ ฝึกจิตใจของเราให้ มีพลังนะครับ มีโอกาสสูงที่เราจะประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สมความปรารถนาได้นะครับ ขอแค่เราเนี่ยพยายาม ดูแลจิตใจของเราให้ดีก็พอนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีลายมือกากบาทนะครับ ช่วงต้นปีเนี่ยเน้นเลยไปที่วันแรกสัปดาห์แรกเนี่ยพูดดีคิดดีทำดีสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ว่ากันเนาะเพราะว่าผมก็เข้าใจแหละว่าการที่เราดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยมันก็มีเพื่อนร่วมสังคมบางคนนะที่ไม่พึงปรารถนามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ช่วงแรกเนี่ยปล่อยไปก่อนไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ไม่เห็นแค่ปล่อยไปก่อนนะครับนะอดทนช่วงต้นปีนะ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยชนะศัตรูหมู่มารนะครับ แล้วก็ใครสนใจแผ่นยันดวงแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจวอลเปเปอร์มือถือนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผมจะได้มาลงคลิปดีๆเทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะครับผม ก็สวัสดีครับ